เฮดเบียกยุคเก่าดีเนาใดให้ไดเงินหนึ่งหมื่นละล้านอัพมาเบิ้งคลิปวิดีโอนี้นำกันเด้อทุกคนสวัสดีทุกคนมือนี้เฮ้าจีไปเฮ็ดเบียกอราใบเนาะเฮ็ดเบียกแต่สิบมงเสาหาแปดมงแรงเพราะว่าตั้งแต่เฮ้าลุกเล่ามากเกาาดีเนาะก็เลยหกเจ็ดเดือนแล้ว เธอหนี่ก็เป็นเธอแหละคือการอ่าดิบเ,เหตุงานอาราบัยหานอาหารเพื่อนก็บมีเบียดยังเนาะเฮาไปเฮ็ดเบียดก็ยังไหลเงินไหลเฮียนภาษาสูงนี่ก็อ่าราคาสินค้าอยู่เกาหลีทุกคนก็น่าจะหูเนาะอันยังมันก็แพงขึ้นเนาะหาเงินผู้เดียวแล้วมันก็บกบไวอีกอย่างหันคุปปานเขียนเราเจ็บเนาะก็หาเงินก็ได้หน่อยเพราะว่าเราเฮ็ด สองคนหาพร้อมหาฉันจะเนาะมันกระชียังใครฉันจะฮาวูอนาคตจะเป็นนอใดรเรามุสว่เาเราเฮ็ดเบียกบุอะไเดีด๋ยขอยังไหวสนะเนาะเขาไปเบิ้งน้ำกันเด้อสิปเนในในป,ป็นอะไรบ้านสงแค้นหนึ่งก็เจ็บซะหนีทางไปคนอันนี้ยู่สันทีหนึง่ง เฮ็ดเบียกพัดท่ามยุคเกาดีแนวใดให้ได้เงิน1นึ่งหมื่นละหลานอัพมาเบิงคลิปนี้นํากันີด้อทุกคนหลังจากเข้ามาหอดหารอาหารแล้วเจ้าของหารอาหารก็ชิแนะนําเนาะว่าเข้าต้องเฮ็ดเบียกหยังในเฮือนครวນี่นแล้วหัາนเล่ากแนะนําเวิธีการใส่ตาอบแล้วกวิธการเอาถ้วยเอວງวงแล้วเอาใบบนไດนไห หานอาหารนี่เนาะเป็นฐานอาหารเปิดห์หไมแคกกอบ,บร้ายปันไดหัวหน้าจะเป็นผูย้ยิงเดอ้ออยู่เนื้อหานจะมีพนังงานอยู่สองคนเนาะสามกับหัวหนาว้าข่อยเป็นคนโศกดีแฮงมาเหตบียกมือแดกก่อพ่อหัวหนา้าใจดีเราหูอยู่แล้วเนาะว่าเขาเป็นคนต่างศาสตรนึงภาษาเขาก่อุกเกง่งปันไหลเข้าบุหูเราก็าสี่ค่อยๆ่อยบอกค่อยๆย,อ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 ยสอนเนาะ เวลาหัวหนา้าเบอากัข่อยเราสิเบ่าซาๆแล้วเบ่าจะแจงเนาะถา้าเฮาบวกเข้าใจเฮาก็ถามเราคืน oh. ทุกคนคิดว่าเบียกสวยขั้วเนะาะไพ่ไพ่ก็เฮ็ดใดอันนี้แมนความริงเนาะแต่ว่าพนักงานสวยขั้วเนาะต่องเป็นคนเฮ็ดเบียกไวแล้วเฮ็ดเบียกเก่งอีกอย่างหนึ่งต่องเป็นคนหูแต่งกินอีกเนาะ บว่าจะเฮ็ดเบียกอยู่ไสไผไก็มักคนเฮ็ดเบียວไว้แล้วก็มีฟิกไวอันนี้ก็เป็นวิดีโอส่วนหนึ่งที่ขอยอัดเบลาแคกอยู่ในห้านหันหน่อยถ้าแมนมงกินเขาเนาะจีดเหลียนปานสุหบทั้งหัวหนาแล้วก็ลูกน้องเฮ็ดเปียกยมันຕ้องแขงกับວລลาเดอ้อາออยู่ห้ารีเนาะจีขายทั้งก็อนล์ เฮ็ดเบียกอยู่ต่างประเทศเนาะมันแตกต่างกับอยู่ลาวเลยตัวอย่างเส่นบ่าเฮาเฮ็ดเบียกนึงแล้วเนาะถึงว่าบ่มีเคยกเฮาก็ต้องอ่าไปเฮ็ดอันอื่นเนาะเฮาก็ต้องจับผ้าเซ็ดเนาะเซ็ดทําความสะอาดเฮือนครัวถ้าอยู่ลาวเนาะถ้าเฮาเฮ็ดเปียกแล้วเม็ดแล้วบ่มีเคกเฮาก็สามารถนั่งหรือพักผ่อนอินโทรศัพท์ได้อันนี้อยู่เกาหลีมันบ่แม่นแนวนั้นเด้อทุกคนพอเฮาเฮ็ดเบียกผ้าทเนาะ 8ชัสส่วโมงต่อ1มือฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันครบ8ชั่วโมงคนเกาดีเนาะเขาจิสอนเบียดให้พนักงงานเพียงแต่ถือเดียวเดอ้อถ้าเฮาบ่าตั้งใจเบิงบ่ตั้งใจอ่าเบิงตอนเขาสอนเนาะเฮาจิบ่าสามารถเฮ็ดเบียดนั่นได้หัวหน้าเขาจ่างเขามาเนาะเขาก็อยากให้คุ้มเกี่ยวกับเงินที่เขาจางเามาแม่นบ ข่อยคิดบ่าการเฮ็ดเบียดอยู่หานอาหารเนาะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ความหู้พอเฮาสิฮู้วิธีการเฮ็ดอาหารต่างๆอยู่ในห่านอาหารเฮาได้วิธีแต่งอาหารแล้วเฮาก็มาแต่งอยู่บ้านเฮากินเนาะสู้ขอบสู้ครัวกินนาที่ของข่อยเนาะเป็นผู้สอยครัวเด้อทุกคน ไายใ่คล่องคอยเนาะหนึ่งมือเลยหนึง่งหลานหาแสน 72, เจ็ดสิบสองพักนกรีบเด้อเฮ็ดเบียกหนึ่งมือเนาะซ้ําเกี่ยวกับเฮ็ดหนึ่งเดือนอยู่ลาาเขาเลยถ้าไพรเนาะมีโอกาสได้มากก็ดีก็มาหาเงินหาคําอยู่บานเขาเด้อทุกคนคลิปจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้เด้อแล้วเจอกันใหม่เนาะบายบาย,บาย